สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Pop Mart Make Something Fun นะครับ หลงนะอาจจะอ่านว่าหลงนะ เข้าใจเข้าใจว่าแบบนั้นนะครับ หลง Presents นะครับ The Treasure นะครับผม ก็จะเป็น Pop Mart นะครับ Art Toy ต้อนรับปีมังกรนั่นเอง ซึ่งก็จะมีตัวละครหลากหลายครับ ที่เกี่ยวข้องกับปีมังกรนะครับ โดยเอาตัวละครเด่นๆจาก Pop Mart มาอย่างละหนึ่งตัวนะ เอามาใส่เป็นกิมมิคกันนะครับ มี secret ด้วยนะ ก็อันเนี้ยผมไม่ได้ซื้อมานะครับ แต่ว่าเป็นการได้รับมานะครับ จากกิจกรรมของร้านอาหารร้านหนึ่งนะ ชื่อว่าร้านข้าวต้มอาร์ทอยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ว่าถ้าใครสนใจก็ไปลองกินกันได้นะครับ แล้วก็เขาจะมีการจับฉลากเนี่ยในประจำยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวต้องลองไปดูในเพจนะครับ แต่ช่วงที่ผมไปเนี่ยก็จะมีสัปดาห์ละครั้งหนึ่งนะครับ ในการจับอาจจะเป็นช่วงเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีคงคงจะมีกิจกรรมมากมายตามมาแหละ แต่ว่ารูปแบบไหนต้องไปติดตามในเพจดูนะครับ โอเค วันนี้เรามาดูของที่เราสุ่มดีกว่านะครับ ที่เราสุ่มได้เนาะปึ๊บ ตัวแรกครับ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ครับ การ์ดจะบอกว่าการ์ดสวยมากนี่ อ่า พีเซียสหลงนะครับผม เอ็น ห้าทับสิบสอง นะครับ ก็จะบอกว่าการ์ดจักรวาลเนี้ยเขาทำมาสวยมากจริง คือปกติอ่ะเราจะเห็นการ์ดเป็นแค่แบบธรรมดาเนาะ ไม่ได้เลเซอร์ อันนี้เขามีเลเซอร์มาด้วยนะครับ ให้มันสมกับปีมังกรนะ มังกรทองนี่ แล้วก็มีลูกแก้วนะครับ ผมไม่แน่ใจความหมายตัวนี้น่าจะแปลว่ามีค่าหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ อ่า น้องตัวนี้น่ารักมากนะครับ น้องตัวนี้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมดูชื่อแป๊บหนึ่งอ๋อเขาใช้คำว่าคำนี้เลยอ่ะ พีเซียสหลงเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวละครนี้มาจากจักรวาลอะไรนะ ไม่ชัวร์นะครับ โอเค ใครรู้ คอมเมนต์บอกนิดนึงนะครับ ผมจำชื่อตัวละครของน้องนี้ไม่ได้ว่าจากจักรวาลอะไรนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ตัวนี้ นี่ อ่า ชิล ชิลลิ่งนะครับ ชิลลิ่งนะครับ สายชิวๆนะครับ อ่า อันนี้เบอร์สิบทับสิบสองนะครับ ก็อันนี้มาจากฮาฮาคิชิปูปูนะ ฮาคิปูปูนะครับ นี่ น้องตัวนี้น่ารักมาก มีมังกรที่เป็นสี เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนสีรุ้งปะ ผมเรียกไม่แน่ใจเรียกสีอะไรดีนะครับ แต่ว่าสวยงามมากๆ น้องตัวนี้ ก็น้องมีความน่ารักมากตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะ เอามาเขียนไว้ข้างล่างนี่นะ สวิตบีน โอเค รู้ชื่อแล้วนะครับ ก็สวิตบีนกับฮาคิปูปูนะครับ สองตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เขาแจกมาให้เนี่ย ก็ถือว่าโชคดีนะสำหรับการไปกินร้านอาหารที่รสชาติโอเคเลยนะ อร่อยใช้ได้เลยครับ แล้วก็ได้ของแถมมาด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะได้เหมือนกันก็ไปเยี่ยมเยียนไปทานอาหารกันนะครับ แล้วก็มาวัดดวงสุ่มนะครับผม สุ่มในสุ่มอีกทีนึง คือสุ่มว่าจะได้จับไหม แล้วก็สุ่มว่าจะได้ตัวอะไรอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็มาสั้นๆแบบนี้แหละครับ คลิปหน้าจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ